สวัสดีสวีดัสพี่น้องนะครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตับหวานครับพี่น้องก้อยตับหวานนะครับผมแซ่บๆนะครับผมแซ่บๆนัวๆกันเลยทีเดียวนะครับกับต้มแซ่บนะครับผมเป็นเครื่องในหมูนะครับผมเนาะ ผักเขามีหลากหลายครับโหระพาครับบักแตง สลัดนะครับผมมีผักกาด ขาวเอ้ย กะหล่ำนะครับโทษทีพี่น้องมีกะหล่ำแล้วก็มีขาดบ่ได้ครับของแซ่บเฮากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับมีแต่หัวใหญ่ๆเลยนะครับ สรรพคุณหลากหลายกินโลดพี่น้องนะครับผมแซ่บแน่นอนในเรื่องความดันช่วยได้ดีคักนะครับ นี่มา แซ่บๆนำกันบาดทีนี้อากาศเย็นเย็นพี่น้อง คิดอยากกินก้อยตับครับ หอมแขก แซ่บพี่น้อง สดร้อนๆมีแฮง อากาศหนาวๆเย็นๆจั่งซี้ สดร้อนๆ มื้อนี้รถหลายหลายพี่น้อง ต้องยามคนกลับบ้าน คันตับหมูนี่บ่กล้า กินดิบครับพี่น้อง กินสุกอย่างเดียว ตับหมูเนื้อหมู บ่กล้ากินดิบครับ บักถั่วก็มี มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกัน <coughs> มื้อใดก็มีแต่มุมเก่าเนี่ยแหละครับ พื้นที่มีจำกัด โฟกัสที่ความแซ่บเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืมอืม อืม แฮ่งซดร้อนๆเนาะ แฮ่งเพิ่มความเผ็ดว่ะพี่น้อง มีไส้ มีปอด มีหยังมันล่ะครับพี่น้อง หลักๆ ก็ไส้ครับ เว้าแล้วก็อยากไส้หมูเด้เนาะ บ่ได้กินโดนแล้วแหม ย่างกินกับอันนั่นบ่ ตำบักหุ่งไปจั่งซี้ ต้องจัดซะแล้ว มื้อนี้เลื่อนไปเห็นหมูหันพี่น้อง คิดแล้วคิดอีก คิดไปคิดมา เอาไว้ก่อน กระดูกอ่อนมันบ่พี่น้อง ผมก็บ่รู้จัก <coughs> แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว อันนี้เหลือแต่ผัก <coughs> ขอบคุณ พี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับหากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ